สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมานำเสนอวิธีการสนเข็มสูตรใหม่นะครับ ซึ่งการสนเข็มเนี่ยก็มีด้วยกันหลายวิธีเลยนะครับ ส่วนการสนเข็มแบบสูตรใหม่นี่ผมจะใช้อะไรในการสนเข็มนะครับ นี่เลยผมจะใช้แปรงสีฟันนะครับในการสนเข็ม เราทำอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันครับผม นี่ให้เราเอาปลายของด้ายนะครับ มาวางที่ ตัวแปรงสีฟันนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมให้ เราได้นะครับให้ดูได้เนี่ยเป็นแนวระนาบนะครับผม เราก็วางทับไปบนเส้นด้ายเลยนะครับผม ให้ใจเย็นนิดหนึ่งนะครับผมนี่ นี่ได้แล้วครับผม อ่า ก็ไม่ยากนะครับผม สนด้วย แปรงสีฟันนะครับเดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่ง เนื่องด้วยว่าตัวแปรงเนี่ยมันจะมีช่องห่างนะครับผมเราต้องวาง บนขนแปรงนะครับผม วางก็จิ้มไปตรงกลางเลย นี่ครับผมได้แล้วครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับท่านใดที่อยากจะลองทำดูก็ลองดูได้นะครับ ไม่ยากเลยสำหรับสูตรด้วยการ สนแบบใช้แปรงสีฟันนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ